พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
เติบโตมาจากบริษัทที่ปรึกษาทางการเงินและการลงทุน เด็กทุกคนก็จะเข้ามาทำเรื่องของการวางแผนการเงินให้ลูกค้า High Net Worth อยู่แล้วบริหารวางแผนการเงินจนปัจจุบันนี้มีกว่า 50,000 คนถ้าวันนี้เนี่ยลูกค้าเราทุกคนเนี่ยต้องบอกว่าพอมีเงินแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเรื่องหนึ่งเลยก็คือเรื่องของว่าสุขภาพ วันนี้มีเงินมากแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าสุขภาพไม่ดีเรียกว่าคุณไม่มี wealth ที่แท้ความสุขที่แท้จริงของชีวิตคือความอิสระที่ใช้ชีวิตเลือกใช้ชีวิตได้สุขภาพซึ่งตอบโจทย์หลายครั้งเนี่ยเรื่องของการดูแลสุขภาพโดยใช้สเต็มเซลล์เอยหรือการตรวจ NK เซลล์หรือหลายๆอย่างที่บริการที่ MEDEZE มีเนี่ยต้องบอกว่าผมเองเป็นหนึ่งในลูกค้าคนแรกๆนะครับของ MEDEZE เมื่อ 10 ปีที่แล้ว ต้องบอกว่าเราเองก็เก็บไว้เป็นหลักๆพันล้านเซลล์ครอบครัวผมเองและตัวผมเองได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องคุณพ่อคุณแม่ผมนี่ทุก6เดือนเป็นเวลาเกือบ10 ปีแล้วได้ผลดีมากเห็นผลชัดเจนกับคนที่มีอายุ เราเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนของครอบครัวเราก็เลยแนะนำลูกค้าไปใช้บริการเยอะมากในปีที่ผ่านมา ครั้งนี้จะประวัติศาสตร์น้องๆที่นี่เด็กๆน้องๆ400กว่าคนมีลูกค้ารวมๆกันเป็น50,000 ชีวิต เพราะฉะนั้นลูกค้า50,000 คนก็จะมีโอกาสได้รับการ educate ของประโยชน์ของ stem cell service อื่นๆของ MEDEZE ผมเชื่อว่าจะเป็น service และสินค้าที่จะ bundle กันไปเข้าไปเป็นประโยชน์ต่อลูกค้าอย่างแน่นอน โดยทีมงานที่นี่เนี่ยทีมที่ปรึกษาทุกคนก็เรียกว่ามีความรู้ความสามารถขายสินค้าทางการเงินได้หลายอย่างตั้งแต่insurance กองทุนหุ้นหรือสินค้าอื่นๆ property ก็ตามผมเชื่อว่าก็จะสามารถเพิ่มยอดขายนะให้กับ MEDEZE ได้อย่างมีนัยสำคัญลองคิดดูเล่นๆว่าถ้าเอาสัก10%พอของลูกค้าที่เรามีสามารถจะเพิ่มจำนวนลูกค้านะครับให้กับ MEDEZE ได้อย่างแน่นอนใน long term นะครับ
ที่เราพยายามสร้างความเติบโตให้กับนักลงทุนรายได้เติบโตทุกปี แต่เราพยายามสัญญาที่เราจะมอบให้กับนักลงทุนเสมอว่าการเติบโต 25-30%เนี่ยเราวางแผนทั้งภายในแล้วก็ต่างประเทศด้วย ลูกค้าก็จะมีทั้งฝั่งของ IFCG แล้วก็ฝั่งของลูกค้าของบริษัท MEDEZE ผู้แทนของบริษัท MEDEZE ให้ consult ให้กับลูกค้าเรื่องของพันธมิตรร่วมกันทำได้แน่นอน เพราะว่าเรามีพนักงานอยู่แล้ว เรากำลังเพิ่มพนักงานด้วย พี่ก็มีลูกค้าอยู่แล้ว โอกาสที่จะทำสำเร็จร่วมกันผมว่าทำถึง ผมอยากจะบอกว่าก็คือณวันนี้แผนที่ผมวางถึงต่างประเทศเนี่ยมันคงไม่ได้ออกรายรับในปีนี้หรือกำไรในปีนี้ แต่พันธมิตรของ IFCG ร่วมกันกับเราเนี่ยจะช่วยส่งเสริมทำให้ปีนี้ของเราเนี่ยได้เค้กเลย เราจึงเริ่มในการรีบคุยตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว แล้วก็เริ่มใช้ตั้งแต่ต้นปีครับเพื่อจัดสัมมนาตั้งแต่ต้นปีเลย ปีนี้เนี่ยพันธมิตรหลักน่าจะเป็น IFCG งานหลักของลูกน้องผมการบริการของเซลล์รากผมเขาก็ต้องขยายคลินิกเพราะจริงๆแล้วลูกค้าที่ได้มาจาก IFCG เสร็จปุ๊บเราก็ต้องหาคลินิกในการไปการจัดเก็บเซลล์รากผมเราก็ต้องหาคลินิกการไปดูดไขมันที่เราได้ลูกค้ามาแล้วเรานำส่งให้คลินิกต่างๆ แล้วก็มีการขยายพันธมิตรให้กับคลินิกต่างๆ ด้วย พี่เขาถึงบอกว่ามันไม่ใช่เป็น1บวก1ได้2แต่จริงๆเนี่ย1บวก1มันจะได้3 4เนื่องจากว่าผมจะได้คลินิกเพิ่มมากขึ้นด้วยเพราะลูกค้าผมก็จะส่งไปให้คลินิกแต่ละคลินิก เพื่อไปขยายฐานลูกค้าให้กับเราในเรื่องของสถานพยาบาลพอสถานพยาบาลเขาเห็นเรามีเคสเพิ่มมากขึ้นเขาก็อยากขายเองเพิ่มมากขึ้นผมเชื่อว่าการที่เราเป็นพันธมิตรกับ FDG เราน่าจะขยายฐานลูกค้าเราได้เร็วที่สุดแทนที่เราจะไปขยายฐานลูกค้าของแต่ละคลินิกคลินิกคลินิกถ้าผมสามารถส่งให้คลินิกเนี่ยไปดูดไขมันเลย10คนหรือไปเจาะเลือดเก็บ NK เซลล์เลย10คนเขาก็สงสัยแล้วเฮ้ยทำไมมันมีคนไข้เยอะขนาดนี้งั้นคลินิกขอเพิ่มการบริการนี้บ้างเขาก็อาจจะทำเซ็นเป็น dealer กับเราเพิ่มมากขึ้นในการขยาย dealer ของเราในประเทศไทยด้วยอันนี้คือกลยุทธ์ของปีนี้เป็นธุรกิจที่คนยังไม่เข้าใจเยอะยังขาด education อีกเยอะผมเชื่อว่าเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ย New S Curve ของบริษัททั้งหมดการที่เราจะเพิ่มยอดขายอย่าง sustain ตามที่เราสัญญาไว้เนี่ยเราก็ต้องหาพันธมิตรเพิ่มเติมด้วยเรามีทั้งหมด3 product ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดเก็บเซลล์ต้นกำเนิดหรือ NK เซลล์ก็ตามเซลล์ภูมิคุ้มกันหรือเซลล์รากผมก็ตามเรามีทั้งหมด3บริการแนวทางไปทางด้านเรื่องของการยกระดับมาตรฐานของ ATMPS ของมาตรฐานห้องแลบทั้งหมดเลยแล้วก็การนำไปใช้ด้วยทางวิจัยร่วมด้วยโปรเทคเรามีดีอยู่แล้วหมอเราเก่งอยู่แล้วสิ่งที่ประเทศชาติไม่มีก็คือกฎเกณฑ์กฎหมายมากกว่ากฎเกณฑ์กฎหมายตามไม่ทันทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยพยายามผลักดันให้ทุกอย่างทำงานง่ายขึ้นไบโอเทคเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมการทางการแพทย์ขั้นสูงต้องการใช้เวลาวิจัยเพิ่มมากขึ้นประเทศไทยเนี่ยจะมุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องของ medical wellness hub อยากเห็นประเทศไทยเนี่ยมีมาตรฐานของ ATMPS อย.ก็ขานรับแล้วก็ได้ออกประกาศมาเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะเป็นเรื่องของสปส.ที่ดูเกี่ยวกับเรื่องของสถานพยาบาลเพื่อให้ตอบรับเพื่อผลักดันเศรษฐกิจของประเทศแต่ต้องอยู่บนเบสของความปลอดภัยของประชาชนภายในประมาณปี2ปีเนี่ยเราน่าจะนำโด่งเกี่ยวกับเรื่องของ medical wellness hub อย่างแน่นอน
พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงิน การลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ